พาส่องเจ้า love scene ใหญ่ตลอดทั้งทริปลิซ่าเสิร์ฟความฮอตต้อนรับปีใหม่หนุ่มคนนี้จาก GQ France ตามจีบนานแล้ว สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ ช่อง Style NEWS ของเราจะพาทุกคนมาอัปเดตความร้อนแรงส่งท้ายปีฉบับน้องลิซ่า BLACKPINK สาวน้อยคนไทยของเราค่ะน้องลิซ่ามาลงโพสต์รัวๆนะคะลุคเที่ยวทะเลน้ำใสส่งท้ายปี กับความลงรูปแคปชั่น 2023 กับประสบการณ์ที่ดีที่สุดของฉันรัวๆ7รูปนะคะ โครงการนี้เจ้าเลิฟชนะ 200%น้องลิซ่าพาเจ้าเลิฟนะคะ ไปท่องเที่ยวทะเลด้วยค่ะ love scene ใหญ่ตลอดทั้งทริป ทริปนี้นะคะมีบิกินี่สีแดง เดรสคลุมยาวบางๆ กางเกงยีนนะคะ กับกระเป๋าห้อย gift shop เก๋ๆค่ะ ลุคนี้แฟนๆ ต่างก็ชื่นชมหนักมากนะคะ ทั้งลุคนี้เป็นเดรสเปิดหลังกระเป๋าใบเล็กสีเหลือง ลุคน่ารักมากๆนะคะ เปรี้ยวแซ่บมาก กับแม่สาวชุดแดง ใครเอ่ยนะคะ มาไวมากๆค่ะ ภายใน 7 นาที ก็คงหนีไม่พ้น CEO Frederic Arnault นะคะ แห่งนาฬิกาหรู TAG Heuer ค่ะ มาไวใน 7 นาทีนะคะ 3 นาทีก็เข้ามากดไลค์มาแล้วค่ะ ตัวยงกดไลค์ไวนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แน่ๆ น้องลิซ่าเสิร์ฟความฮอตต้อนรับปีใหม่ค่ะ ลงรัวๆและสุดท้ายนะคะ ทางนิตยสารชื่อดัง GQ France นะคะ หนุ่มคนนี้ค่ะ ทุกคนคุ้นกันไหม เขานะคะ ตามจีบน้องลิซ่าให้ไปขึ้นปกนิตยสารนานแล้วล่ะค่ะ ในช่วงประมาณ 10 เดือนที่แล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ ทางคนสำคัญพี่เขาได้มาแสดงความคิดเห็นผ่านเซตรูปภาพชุดสีเหลืองนะคะ ยกให้น้องลิซ่าคือ queen เปิดตัวสำหรับ GQ France นะคะ มาเม้นแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เขาก็ยังเคยมาประกาศตามตัวหาน้องลิซ่าบน IG Story นะคะ เหมือนอยากให้น้องลิซ่าได้ขึ้นปกนิตยสาร GQ ของฝรั่งเศสตั้งแต่ 10 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้อาจจะมีอะไรให้แฟนๆ ได้ลุ้นนะคะ หรือน้องลิซ่านี้อาจจะขึ้นปกนิตยสาร GQ ของฝรั่งเศสไปแล้ว หรือพี่เขามาจีบลิซ่าต่อเราก็มารอดูนะคะ ซึ่งช่วงนี้น้องลิซ่าก็อยู่ฝรั่งเศสยาวๆอยู่แล้วค่ะ ทางคุณแพมบอยนี้ก็คือคนสำคัญของ GQ ฝรั่งเศส เป็นนักเขียนบรรณาธิการ หัวหน้าฝ่ายบรรณาธิการ GQ France ค่ะ แล้วทางปีเตอร์อันแห่ง Celine นะคะ ก็ยังกดติดตามพี่เขาอีกด้วย เราก็มารอดูกันต่อไปค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ